ไปพี่
ฮะ นี่หนูลูกจะพาฉันไปไหนนะฮึ
ไปถังขยะ
โอ๊ย ฉันคนไม่ใช่ถังขยะ
จะเอาไปทิ้งไงอะไรเจ็บ พี่หวงพี่หวงตามใจหนูไหม
ตามใจสิน้องเมาแน่แหมน่ารักขนาดนี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรเนี่ยลูก
อยากเป็นหมอ
นะว่าไม่ได้เป็นหรอกหมออ่ะเป็นเบาหวานหรือเปล่าโตขึ้นน่ะ อนาคตนะมองเห็นเลย
อีนะ
ฮะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะลูก
อ๋อนะเนี่ยไม่ดีเลยเนี่ย
อ๋อ
นะเนี่ยไม่ดีนะไปไปลงถังขยะกันขยะไป
ไอ้
โอ๊ย
ฉันบอกว่าฉันไม่ใช่ขยะ
นี่หยุดเลยนะทำไมเป็นเด็กอย่างนี้เนี่ยทำไมเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กก้าวร้าวได้ขนาดนี้
ก้าวร้าวยังไงอะครับ
โอ้โหมึงก้าวตรงไหนร้าวตรงนั้นแหละ
ฉันขอโทษด้วยนะคะคุณผู้หญิง พอดีว่าลูกฉันยังเล็กอยู่เลยอะค่ะ
นี่ยังเล็กเหรอแล้วถ้าโตขึ้นจะโตขนาดไหนเนี่ย
ประมาณเดอะฮักกับกูดูทรงอะ